ครับวันนี้พามาดูมีดแทงปาล์มนะครับ มีดแทงปาล์มเป็นที่นิยมใช้กันมากในทางภาคใต้นะครับ เพราะว่าทางส่วนทางภาคใต้นั้นจะใช้ กับเกี่ยวกับการเกษตรในการเก็บผลผลิตของปาล์มเยอะ แล้วก็มีดแทงปาล์มเนี่ยไม่ได้ใช้ในการ เก็บผลผลิตปาล์มอย่างเดียว ยังใช้ ทำอย่างอื่นได้อีกหลากหลายนะครับ แล้วก็ เรามาดูกันที่วัสดุ เนี่ยทำมาจากอะไรวัสดุของเราทำมาจาก เหล็กแหนบ ซึ่งตีขึ้นรูปแล้วก็เปิดคมให้นะครับอ่าปกติเนี่ยเราจะขายแต่ไอตัว ตัวเขาเรียกอะไรตัวมีดมัน แต่วันเนี้ย เราต่อด้ามเพิ่มให้ ความยาวด้ามเนี่ย หนึ่งเมตรโดยประมาณ แล้วก็ตัวใบเนี่ย ความหนาไอความกว้างตรงตัวหน้ากว้างของใบเนี่ยสี่นิ้ว ความยาวตรงนี้เก้านิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูน้ำหนักกันว่าน้ำหนัก โดยรวมทั้งหมดเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ ครับ อยู่ที่โดยรวมอยู่ที่สองกิโลน้ำหนักอยู่ที่สองกิโล รวมทั้งหมดแล้ว อืมถือว่า ไม่หนักมากกำลังกำลังดี เดี๋ยว เราจะไปสาธิตการใช้งานหรือทดสอบ คุณภาพของเหล็กแทงปาล์มของเราว่า มีความคมและใช้งาน ได้ใน แบบไหนบ้าง ก็ เนื่องด้วยทางเราเนี่ยเราอยู่ลำปางมันไม่มี ผลปาล์มให้สาธิตให้ดูเราก็จะจำลองการใช้งานแล้วกันว่าการ ใช้แทงปาล์มเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะไหนแต่ว่าเรา เป็นกิ่งไม้แทน นะ ด้วยความคมของมันก็สามารถเฉาะไป เราก็จะใช้ตัดกิ่งไม้ไป แทนก่อน นี่ครับไม่ไม่บิน เพราะว่าตัวตัวเนี้ยมันทำมาจากเหล็กแหนบแข็งแรง นี่ครับ ทำให้ดูทดสอบให้ดู เฉยๆนะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นกิ่งกิ่งหนาขึ้นหน่อย ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขุดหน่อกล้วยให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเราจะ ลองใช้ เหล็กแทงปาล์มเนี่ย ขุดหน่อกล้วย เอ่อเราอยากจะย้ายที่ปลูกเราก็มาขุดให้ดู ครับ แทงไปเลย แทงไปรอบๆ เราจะย้ายมัน นะครับ ก็ได้มาแล้วตัดมาแล้ว เราจะย้ายที่ปลูกมันแล้วก็ สมมุติแล้วกันนะครับ มาอีกที่หนึ่งให้มันมาอยู่แนวเดียวกันก็ ก็ใช้ขุดดินได้ นะครับ ลองลงไป อ่ะก็ จะประมาณประมาณนี้ก่อนคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปปลูกต่อ ครับถ้าสนใจเหล็กแทงปาล์มของเราก็ ติดต่อมาได้ส่งข้อความมาได้ในเพจนะครับของเรามี ไลน์ แอด แอด ขวัญชัยฮาร์ดแวร์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราจะ แปะลิงก์ให้ดูแล้วก็ใส่ข้อความไว้ให้ หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง ฝากติดตาม ช่อง YouTube ของเราด้วยครับขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป และครั้งหน้าจะมีสินค้าอะไรมาแนะนำเดี๋ยวเราจะ มาสาธิตให้ดูนะครับขอบคุณครับ